คนที่เกิดเป็นมนุษย์นี่ จะถือเอาแต่ดีเฉยๆได้ <coughs> ก็มีหลายๆคนมานั่งบ่นว่าบุญทุกอย่างก็ทำ ทำไมยังป่วยไข้ไม่สบายบ้างขัดโน่นข้องนี่บ้าง พระทำไมจึงไม่ช่วย ก็มีหลายรายนะโยมวันนี้ไม่พูดปรับไม่พูดเปรียบเทียบนะ มีพบหลายคนที่ไปบ่นอาตมาฟัง แต่ญาติโยมนั่นก็คงจะลืมคิดว่าพระก็ป่วยเหมือนกันเห็นไหม ก็มีอาการขัดข้องเหมือนกัน อาการป่วยก็ดีการทุกข์ร้อนต่างๆก็ดีมันก็เกิดกับเราได้ทุกคนเพราะกฎของกรรม เราเกิดมาในชาตินี้ต้องมองดูกรรมชาติก่อน กรรมชาติก่อนที่เป็นบาป มันก็ตามให้ผลมาสนองชาตินี้เป็นความทุกข์ในชาตินี้ แต่กรรมชาติก่อนที่เป็นบุญกุศลมันก็ตามมาสนองให้เกิดความสุขในชาตินี้ รวมความเราเกิดเป็นคนนั้นไม่ใช่มีสุขอย่างเดียวหรือไม่ใช่มีทุกข์อย่างเดียว มันมีทั้งสุขก็มีทั้งทุกข์ แต่ว่าจะถ้าจะพูดตามฉบับแบบฉบับของพระอริยเจ้าถือว่าทุกข์ทั้งหมด แต่พูดตามวิสัยของชาวโลกต้องถือว่าความสุขก็มีความทุกข์ก็มีทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่ากรรมชาติก่อนเราทำทั้งสองอย่างทำทั้งบาปและทำทั้งบุญ เมื่อบาปตามสนองเวลานั้นเรามีความทุกข์ เมื่อบุญให้ผลเวลานั้นเรามีความสุข ดังนั้นการทำบุญของบรรดาญาโยมพุทธศาสนาและการเกิดมาในชาตินี้ ก็ควรจะยับยอมรับกฎของกรรม ว่าขณะใดที่อารมณ์ใจมีความทุกข์ร่างกายมีความทุกข์นั่นคือกฎของกรรมที่เป็นบาปในชาติก่อน ถ้าเวลาใดจิตใจมีความสุขร่างกายมีความสุขเป็นผลของบุญในชาติก่อน ตอนนี้ชาตินี้เราจะทำความดีให้ยิ่งที่สุด ขึ้นชื่อว่าบาปเป็นของมีบ้างเป็นของธรรมดา แล้วก็พยายามทำดีให้หนักคำว่าหนักนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องทุ่มเทเงินทองแต่ใช้กำลังใจ กำลังใจของเราก็หนึ่งความดีอย่างสูงสุดหนึ่ง เรายอมรับนับถือความตาย ว่าความตายมันจะมีกับเราแน่จะตายเมื่อไรก็เป็นเรื่องของมันถ้ายังไม่ตายการงานทุกอย่างไปตามหน้าที่ทำให้ครบถ้วนทุกอย่างจะได้มีความเป็นอยู่เป็นสุข รายการที่สองก่อนจะตายยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งเอาไว้ รายการที่สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าทำอย่างนี้ ขึ้นชื่อว่าตายจากชาตินี้แล้วการเกิดเป็นในอบายภูมิไม่มี บาปเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผลฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธศาสนิกชนทุกวัน ตื่นขึ้นใหม่ๆคิดว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้หรือวันไหนก็ได้ ความตายอาจจะมีกับเรา แต่ก่อนความตายจะเข้าถึงเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นึกตอนเช้า หลังจากนั้นก็ตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพ ว่าศีลห้าประการหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม สี่ไม่พูดมุสาวาทห้าไม่ดื่มสุราไม่ได้จะไม่มีในเราอีกการละเมิดศีลห้าข้อ แต่อย่าลืมว่ามันอาจจะเผลอได้ก็เป็นของธรรมดา ถ้าตั้งใจรักษาอย่างนี้ทุกวันไม่ช้าไม่เผลอ ถ้าอาการไม่เผลอเพียงใดก็เชื่อบายภูมิไม่มีในท่านคือไม่ตกนรกอีก